ก็เลยทำให้คุณ5นาทีเลยแล้วผมจะได้ไม่ต้องรีบ แล้วก็พูดถึงความเป็น ตัวคุณผ่านตัวหนังสือคุณเจื้อนว่า คุณมีความเกรงจุย มีความกระตือรือร้น มีความ สุภาพอ่อนโยน มีความกระเฮี้ยนกระหือรือที่ลุ่มลึก มี energy energon energy มี VPN ที่ Geometric ผมก็เลย สรรสร้างองค์ประกอบฉากเพื่อที่จะ พูดถึงวันเจิด คุณต้องนับเอาวันเจิดเนี่ยถ้าถามว่าวันเจิดสำหรับเจือนดนนะ วันเจิด มันเจิดได้แค่ครั้นเดียน ไอ้ที่เราเจิดอยู่เนี่ยครับเขาเรียกเจิดดัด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  สิ่งที่ผมนำเสนอคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่รู้ไม่ได้คิดไม่ได้เข้าใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปยึดถือมันยึดมั่นมัน เราออนมาแล้วเราก็ออฟไลน์แค่นั้นเองครับ ธรรมดาผมจะพูดภาษาว่าเอ้ยฟังผมก็ 1% อีก 99% นี่ก็เป็นตัวคุณไปเลย อะไรทำนองนี้ แต่ถ้านับตอนนี้มันเป็น on off ไปเรียบร้อยแล้วอะเพราะอะไร มันเหมือนกับว่ามันหายไปได้ 1% ก็ไม่มีที่ให้มันยืน 99% เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลย ถ้าผมจะพูดมาเนี่ยผมจะพูดว่าเส้นปะเส้นทึบ นะครับหน้าทศนิยมหลังทศนิยมจุดทศนิยม หนักๆเข้าหายเกลี้ยงเลยไม่มีอะไรเลยนะครับเป็น empty nodes ไป เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะพูดโครงสร้างของประวัติศาสตร์อยู่2ลายในฐานะที่คอรสอนนำเสนอเนี่ยนะคัชมาดิคุชก็จะมี กระบวนการของการเจิดเองในภาษาของสารตั้งต้นที่เป็นศาสตร์บริสุทธิ์ ในกระบวนการของการเจิดก็คือเจ้าชุยเนี่ยเป็นโครงสร้างภายนุย เขาเรียกเจิดเพราะการเจิด และเจิดเองจะมีอยู่2 step ในการอธิบายก็คืออธิบาย before กับ big boom ก่อนมันจะบูมถ้าภาษาวิทยาเรียก big bang ไอผมเนี่ยมานั่งอธิบายคุยเนี่ย ก็มาเป็น big boom the before big boom นึกออกไหมครับเป็น super being ตรงนี้ต้องไร้คอรสอ ส่วนตัวเราที่เป็นปุถุชนตามคอรสอคือหมดคอรสออีกอันหนึ่งของเจ้าชุยก็คือการเจิดเองการเจิดเองนี้ว่าเรื่องของสารเซนก็คือแจ่วฮ้อน ประเสียนประแสประเสียนประแสประเสียนประแสอาใช่แล้วก็แจ่วฮ้อน ส่วนอีกโหนดหนึ่งซึ่งเป็นโหนดภายนอกเมื่อกี้เป็นภายนุย โหนดภายนอกก็จะมีสิ่ง อะไรสิ่งปูเซงกับ ปูเซงนึกออกไหมครับบันดิคุชก็จะมีปูเซง นะครับผู้สรรสร้างกับสิ่งถูกสั้น นึกออกไหมครับมาดิคุชนี่คือภายนอก เมื่อนับภายนอกเจื้อนก็เข้าจุยทั้งสองอย่างได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าจำ นึกออกไหมครับมาดิคุชคือมันไม่ได้ต้องใช้ความเชื่อคุรุบันขอลั่นวันแล้วก็ตำแหลความเชื่อก็จะมีสองประการก็คือ ไม่เชื่อกับเชื่อเชื่อไม่ต้องไปใช้เพราะมันไม่ได้ใช้ในครสนึกออกไหมครับมาดิคุชสรุปไม่ได้ใช้ HR หาเลยในการที่จะไปรู้ว่าเอ้ยวันเจิดวันเจิดวันเจิดเพราะคอรสอนบอกแล้วว่า คอรสอนอาทิบุยเนี่ยครับให้อะไรครับให้เข้าจุยไม่ต้องเข้าจำ ก็ตีการเข้าจำให้แตกกระจุยด้วยการที่เราเชื่อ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 ทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะเชื่อเนี่ย นึกออกไหมครับมาดิคุชถ้าเป็นสารบริสุทธิ์ว่าหาความจริงในสิ่งที่เชื่อและไม่เชื่อให้ได้ก็จะพบกับคำตอบเกือบสุดท้าย ก็คือหน้าทศนิยมหลังทศนิยมแล้วก็ทศนิยมโอเคไหมครับมาดิคุชไปต่อ ทีนี้ เมื่อโอ้โหหมดไปแล้ว4นาทีเหลือ1นาทีสุดท้าย เมื่อเพื่อนเลือกว่าวันเจิดวันเจิดมันเจิดไม่จริงถ้ามันเจิดจริงมันจะไม่เจิดอีก มันเจิดครั้งเดียว แสดงว่าอะไรครับไอ้ที่เราเจิดมา มันยังเป็นอะไรครับเพียงแค่เจิดตามนัยยะของค่าไม่คงที่ เป็น dynamic ไม่ใช่ static และไม่ constant ถ้าเป็น constant ก็เป็น constant แบบ dynamic ไม่ใช่ constant แบบ static
นึกออกไปครับบัดดี้โค้ช
เพราะฉะนั้น ความเข้าใจที่มีมาอยู่ช้านานตีให้กระจุยดิ จนเป็นความ อะไรครับคอรสอนน่ะ พอได้คอรสอนมาก็ ทำลายหรือละเลงคอรสอนบอทอสุดท้ายแล้วเราก็จะเจอตัวเราได้ง่ายที่สุดครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์มันทั้งทางตรงและทางอ้อนโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่เผ่ามาริเคิช